ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ ทำทุกอย่างเพื่อ FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมของแท้ของจริงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทำทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิขึ้นเขาลงห้วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เฮามาไปตามชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
ไม่เป็นไร ดูนะ ดูไฟหน่อยนะ เดี๋ยวตกเออ
ขึ้นมาเลย มีบันไดด้วย ถ่ายบรรยากาศ
ถึงแล้ว ขึ้นมาเลย
เอา เดี๋ยวต้องเข้าไปในรูอีก
ฮะ เข้าไปไหน
เข้าอีก
อ๋อ
เข้าก่อนงั้น
ไป เข้าไปอีก เขาทำ
หัวก่อนเนี่ย
ลองดู ขออนุญาตมาทำเด้อจ้ะ
เกือบนะคะ
หนูนี่นะ
พรพารวยเขาล้มบ่
แม่ล้ม
มีไฟบ่หนูหน่อยๆ หั่น เบิ่งเรื่องเรื่องหันหัวสูงเลย
เก่ง
สู้ฮับกล้อง สู้ฮับกล้อง ค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะ เพราะว่าเทิงเพดานสูงแฮงค่ะพี่น้องค่ะ สูง สูงแฮงแล้วก็บ่มีผู้ใดสิขึ้นไปอยู่เทิงหั้นได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห โทษอนุญาตบาดคำค่ะ นี่ พี่น้องแล้วค่ะ ตันเบิดเด้อค่ะ เทิงๆ เป็นถ้ำที่สูงมากนะพี่ละพี่น้อง เป็นถ้ำที่สูงมาก เทิงๆ บ่มีไผสิสามารถไปโยนอีหยังลงมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สำรวจก่อน ก่อนทำพิธีค่ะพี่น้องค่ะ
นู่นลังเล็ก
นะ
ซื่อๆ นี่บอกลงมาเนี่ยเลย
ค่ะ
เนี่ยตรงจอมนี่แหละ
ค่ะพี่น้องค่ะ
เนี่ยอยู่ใต้เนี่ยบนผ้าเนี่ย ตันๆ เนี่ย ตันตึกตรงเนี้ย มาดูด้วย
นี่ ไหนอาจารย์
ตันตึก
เออ ตันเบิดเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ อันนี้ของแท้พี่น้องค่ะ
ตันไหม
อันนี้แอดมาเห็นด้วยตาเอง ตาตัวเองเด้อพี่น้องเด้อนี่ ให้ว่าบ่มีปล่องบ่มีโพรงค่ะพี่น้อง นี่ สูง สูง
อยู่ตรงนี้ไปถึงในหัวเลย เนี่ย
ตันเด้อพี่น้องเนาะ ก่อนทำพิธีพี่น้อง
ตันคัดอันนี้
ชัดเจนพี่น้อง ชัดเจน
อานุภาโว สดา รักขตุติ ภริตวานะ เมตตัง สเมตตา ภทันตา อวิกขิตตจิตตา ปริตตัง ภะณันตุ สะเก กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะกันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา
ค่ะ พี่น้องป้องปายคะ ช่วงเสียงบางครั้งบางตอนก็สิได้ตัดไปเนาะค่ะ พี่น้องคะ เพราะว่าเป็นคาถาของครูบาอาจารย์ บางครั้งก็ต้องปิดไว้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ แอดก็อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะค่ะ สิได้รู้ว่าของแท้เป็นแบบใด ของปลอมเป็นแบบใดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ที่แน่ๆ นี่คือทางแอดมินได้มาประจักษ์ต่อสายตา แล้วก็เบิ่งบริเวณรอบๆ ถ้ำแล้ว บ่มีหม่อง บ่มีปล่อง บ่มีบ่อนใดทะลุ แล้วก็บ่มีไผที่สิสามารถขึ้นไปสูงปานนั้นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งตามที่แอดแพนกล้องให้เบิ่งตอนแรกนั่นแหละค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เป็นอันที่ว่าแปลกแต่จริงค่ะ พี่น้องค่ะ มหัศจรรย์แต่เป็นเรื่องจริงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ได้มาเห็นด้วยสายตาเจ้าของเนาะค่ะ พี่น้อง ก็เป็นที่ทึ่งคือกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ จั่งใดก็ให้ภาพบรรยายเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ทางแอดมินก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ภาพบรรยายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
Sahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya nānīyakatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāsa ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ supati, bhuñjati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttaraṃ appa Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattissāvaṃ mahācakkavattissāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattissāvaṃ mahācakkavattissāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattissāvaṃ mahācakkavattissāvaṃ mahādevāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattissāvaṃ mahācakkavattissāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattissāvaṃ mahācakkavattissāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ. Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattissāvaṃ cakkavattissāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ etena saccena suvatthi hotu.
เดินไปเก็บ
แผ่เมตตาจากน้ำ เราค่อยเก็บเธอเดียว
กรวดน้ำ ยายน้ำ กรวดน้ำ
กรวดน้ำพร้อมกัน แผ่เมตตาให้ข้าเจ้า บทใดก็ได้ จากน้ำ ทิ้งไปอย่าให้ไหลขึ้นมา อย่าน้ำเลย อย่าน้ำ
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปชายาคุณุตตระอาจาริโยปะการาจามาตาปิตาจายาตกาวิยามะมังสุริโยจันทิมาราปันตุมา สัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวราสุขาชีวิโนกะตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต
อ่ะเก็บไปครับ
ยิ่งจับได้บ่ค่ะ
แก้วลูกยอ
ไม่เป็นไร
กับผ้าเลย
ด้วยสีน้ำเงินสีดำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละทายเบิงเอานั่น
อืม
อูแตกนะเสียดายเนาะ
เห็นไหม
อืมค่ะ
เห็นแก้วมันแตก
อืมค่ะอาจารย์
สูง
วัด
มีของหนักลงมา
เห็นไหม
อ่ะเห็นนะคะเดี๋ยว
ได้เองฮะ
ฮะ
เดี๋ยวโอเคอาจารย์ค่ะ
มา มาพี่สิงห์
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง โอเค
แก้วลูกยอแตกเก่งที่ตึง
ไหนอะ
มันมีสองกันโอเคที่นั้น
ค่ะโอเคค่ะสาธุสาธุ
แก้วลูกยอเนี่ย
แกลุงยอ
อืม
ค่ะในพี่น้องเด้อค่ะในถ้ำ ทำตันบ่มีบน เป็นบุญหูบุญตาพี่น้องบุญหูบุญตาที่ได้เห็นได้ชมเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะบุญมี
สี แล้วดีขนาดเลย สีแล้วสีเหลืองสีน้ำเงินเด่นขนาดเลยแต่ว่า
ค่ะเกิดมาบ่เสียชาติเกิดพี่น้องเราแต่เคยเห็นค่ะ
ผมมาแค่
เกิดมาไม่เสียชาติเกิดเพิ่งเคยเห็นเทื่อแรกในชีวิตค่ะพี่น้องค่ะ
ผม
ผมเกิดวันพุธ
บ่เกี่ยวนี่แต่มันกิน
อันนี้ผมเกิดวันจันทร์
เก็บมาเลยวะเดี๋ยวก็เอามาก่อน